ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้ วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอน หนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยมรรคมีองค์แปดออกมาเป็นรูปศีล สมาธิ ปัญญาจากแปดย่อลงมาสาม ส่วนฆราวาส ทาน ศีลภาวนา ญาติโยมเริ่มต้นด้วยทาน ท่ามกลางคือศีล และก็มาถึงห้วงน้ำใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนา ส่วนพระเริ่มต้นด้วยศีล ก็มาสู่สมาธิปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนา สรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบพบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถะภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา เพราะนั้นคำว่าภาวนาอันเดียวนี่มันมันรวบทั้งสมถะและวิปัสสนา คือรวบทั้งสมาธิและปัญญา โยมเริ่มต้นโดยการให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือ หัดวางของหนัก มันแบก แบกหลายก็เลยหัด ว่างบ่ได้ก็จกถิ่มจกเทละเล็กเทละน้อยเพราะมันเบา แต่วันมาจำศีลนี่ทานมาก ทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บ้าน ทานผัวทานเมียทานรายได้รายเสีย แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เริ่มต้นโดยศีลเพราะเพิ่นท่านหลาย ทานได้สมเนี่ย มีเมียกับท่านเมียมีลูกท่านลูกท่านแม่ มาสมัคร เป็นคนทุกข์ นุ่งผ้าสามผืน ยามมื้อเช้าไปห่อหาขอทานกิน